สวัสดีครับผม เจอกับผมอีกเช่นเคยครับพรานน้อยหาอยู่หากิน วันนี้ผมจะพามา ผ่อต้นผึ้งครับ ว่า รังใหญ่หรือยังครับ มากับทีมงานครับผม มากันหลายคนอยู่ครับ ชันมากครับทาง ค่อยๆเดินลงไปครับผม อุ้ย ตรงนั้นมานับได้20กว่ารังครับ ทีมงาน เปลี่ยนบรรยากาศครับ หาผึ้ง บางครั้งก็ไปเอาไข่มดแดงครับผม นะครับเดี๋ยวโอ้เยอะครับโอ้รังใหญ่แล้วครับ คราวแล้วให้ผมนับได้อยู่20กว่ารัง เดินลงไป โอ้มันอยู่ติดกันแบบนั้นเอาง่ายครับผม ทางชันหน่อยครับผม ค่อยๆลงครับ
เนี่ยเขากินน้ำห้วยมานของห้วยกินหวายของเขาเนี่ยห้วยจักต่อของเนี่ย ที่กว่า ตัวมาเลยหมดเลย
นี่ครับผม
นี่ก็หากันกว่ากันแล้วนะ น่ากินน่ะปีกาย ปีกายตูนมากใช่ไหมน่ากินเนี่ยประมาณ
รังใหญ่ทั้งนั้นครับผม
มันไปโทษเราก็ได้ด้วย ทางนี้เดี๋ยวยาวจังเลย
คุณนี่ทางตั้งแล้วเนี่ยอันนั้นคุณเจ๋งจะ
นี่ครับ โอ้ 50กว่าลังเหรอถึงว่า <laughs> คนกันนับกันที่นั่นก็
อันน้อยๆก็นับนะ50
โอ้เยอะครับผมปีนี้ ปีที่แล้วนี่26 ลัง ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปดูต้นนึงครับ มีแหมต้นอยู่ครับ เข้าเหมือนเข้า40ปลายครับ ต้นตะกี้นี้นับพอ50กว่าครั้งครับผม เดี๋ยวไปดูหันต้นหนึ่ง เริ่มแรงแล้วครับผม ว่าได้ทีมงาน อิดขนาดก็ อันนี้บนดอยสูง เอ้ยอยู่บนดอยสูงในหันบ้านเขาก็ตั้งพุ่นอ่ะ
เองหมุนนี่หมอ
มันต้องไปปอดต้องปุ่นคำ เริ่มแรงแล้วครับ ช่วงนี้ หัวไฟป่าอย่างเดียวครับ ถ้าไฟมานี่กัวผึ้งมาอยู่ครับ คนซ้อผึ้งนี่กัวไฟป่าแต่
ไปมาป่าปิงแดงปิ้งหวานโป่งหน่อไม้งาม
หน่อไม้งามได้งาม แต่คนเอาผึ้งนี่ไม่ชอบนะ <laughs> เดี๋ยวผึ้งเขาหนีหมดแล้วครับ <laughs> ถ้าไฟมาอย่างนี้เนี่ย หัวแต่ ผึ้งมันมีเยอะครับ อ๋อมันมีสองต้น มันจะยากกับสองต้น ก็ไม่ธรรมดาเหมือนครับต้นนี้ โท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 
เดี๋ยวว่าเขา
นี่ครับต้นที่สอง ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับต้นนี้ ว่าไงทีมงาน สุดยอดเนาะ โอ้กิ่งนั้นมันยื่น ทำไมมันเรียงกันมันโอ้หัวน้ำมีแล้วเหรอ ดูครับเรียงกันเป็นแถวเลยครับโอ้ ผึ้ง
ลองนับปกเอาได้กี่ห้อง
ใหญ่ๆทั้งนั้นครับผม เดินทางไปอีกต้นหนึ่งครับต้นที่สาม ต้นนี้นี่ผม เคยเอาลงก็พอแล้วครับ หลายครั้งแล้วครับ ทีนี้ทีมงานอยากเห็นผมเลยปาไม้พอ ทางก็จะประมาณนี้ครับผม ทางยากนะครับ ทาง ไม่ค่อยดีครับผม ทางนี้ ไปดูใกล้ๆกัน โอ้ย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  ไต่ขอนไม้เอากะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวจะตกเดี๋ยวจะตกต้องใจเย็นๆ เอาแล้วครับโอ้ยอุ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 ้ย เดิน ดูกันต้นที่3เลยครับผม
เอาได้เนี่ย
14
เอาได้นะเดี๋ยว1 2 3 4
โอ้มาคืนนี้ครับ
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ห้อง
14 บลังอยู่
นับไปหังนิ้วหังนิดหมดนะ
นับหมดละ
แต่หังใหญ่นี่ก็ถ้าขึ้นอยู่บนถ้าเชือกซอยไปขึ้นลูกบนปาดขึ้นบนนี่ก็จะเอาได้
แต่ต้นเนี้ยง่ายนะ ต้นผึ้งต้นเนี่ย
ง่ายง่าย ง่ายหรือเพื่อนนะเอาต้นผึ้งต้นนี้เนี่ย
มันมาขึ้นแล้ววันนั้นนับได้6ลัง7ลังวันนี้มาขึ้นแล้วครับ นี่ครับทีมงานของผมครับ อันนี้คนขึ้น
สวัสดีครับ
ไหนเอวเอวเอวสุดหล่อ
ที่ผมนี่กัน
ยังได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
จับที่ไหนก่อน